ไอ้เหี้ย
ส่งรางไปกันเลย โอเคฝั่งนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
โอเคเราไปเดี๋ยวฝั่งนู้น
เสร็จสมบูรณ์แล้วฝั่งนี้
ยังไม่ได้เริ่มที
ถุย ไป
ยี่
กลัวตกชิปเองเลย
เอาไงไป
ดันไปดันไปล่างอะล่าง วาง
ต่อแล้วแต่ยังต่อไอ้เหี้ยโอ้โห
เห็นไหม
โอ้
กูว่า
โหเกือบ
กูไม่ใช่กูแล้วที่ดันมึงอะมึงแค่ไม่ระวังตัวมากกว่า กูว่าไม่
อันเนี้ยมึงไม่ดันอันนี้มึงไม่ดันกูแล้วอันนี้กูลื่นตกไอ้สัตว์ดีนะไม่โดน damage ไอ้เหี้ย แม่งกูว่าได้ถือถังน้ำทุกรอบแน่เลยเหี้ย
โอเคฮะ วาง กระจกไม่พอ
ไม่พอได้ยังไงอ่ะลงไปนี่นึง
โอ้ยมืดเฮ้ยช่วงนี้นะครับผู้ชมได้เวลาลากซอมบี้แล้วไป
มาได้เวลาหาซอมบี้ไปได้เวลาหาตีนกัน
มา มันมืดแล้วครับเพราะเราไม่อยากเสียเวลาอีกต่อไป
ไปเดี๋ยวที่เสียเวลากับการที่กูตาย
ใช่คลิปนี้มันจะยาวๆนิดนึงนะครับ
ได้เหี้ยด้วย แม่ง
มา
ปักทอดบริเวณนี้สักหน่อย
ไม่ต้องปักทอด
ก็ใช่ไงแต่ปักไว้การอนาคตจะหาซอมบี้ก่อน ไม่ใช่จะหาซอมบี้ได้อะไร creeper
<laughs> เอาตรงที่มืดๆแล้วกันตรงนี้มืดใช่ไหมดีพอตรงนี้มืดปุ๊บ ทุกอย่างก็จะกระจ่างและ creeper กับซอมบี้ก็จะเกิดมาหมด นะปุ๊บโอ๊ะโทษที
อ้า เหี้ย
ไปลากมาดีกว่าตรงนี้มัน
ไปลากมาไปลากมา
เอาทอดออกดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ นั่นไงเจอเป้าหมายแล้วอีกหนึ่ง EA
ซอมบี้เหรอ โอ้เห็นแล้วสองตัวเนี่ย
สองตัวมา โอเคลากมาไปเตรียมห้องเดี๋ยวลากมาทีละตัวมาแล้ว เรียกพวกด้วยถ้ากูตีมันก็จะเรียกพวกมาเพิ่มนะฮะ ถ้าเราตีนะ
เราแค่วิ่งไปให้มันเดินมาเดินตามมา โอ้โหส้นตีนมาตั้งสี่ตัว
ฮะ เห็นแม่บอกแล้วว่าเรียกพวกมา แล้วมันจะว่ายน้ำได้ไหมเนี่ย
มันว่ายได้มันว่ายได้มันว่ายน้ำเป็น
ไม่ ช่วยด้วยโอ้ กูจะพามาขึ้น
มึงจะโดนซอมบี้ตีตายไม่ได้นะแต่มันไม่ตีกูเลย
ไม่กูจะพามาขึ้นสะพาน
มันเจ็กไวรัสไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ World War Z
เนี่ยโดนเจ็กไวรัสแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยดูดิไม่มีตัวไหนตีกูเลย
มาเร็วมาเลย
เนี่ยไม่มีตัวไหนตีกูเลย
อะไรนะ ถ้าท่านผู้ชมดูหนัง World War Z นะครับท่านผู้ชมก็จะรู้ว่า มันจะไม่โจมตีผู้ที่เป็นผู้ที่ป่วยนะครับแสดงว่า ซึ่งพิสูจน์ได้ว่า The Modified ติดโควิดอยู่นะครับมันก็เลยไม่ทำร้ายนะ เดี๋ยวไอ้ปันฟันตัวหนึ่งฟันตัวหนึ่งฟันตัวหนึ่ง
กล้าทิ้งเหรอ
เออฮะฆ่าทิ้ง ไม่ใช่ฆ่าทิ้งประหารชีวิต
อ่ะ อ่ะมันตีกูแล้ว อ่ะมึงไป
ปัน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  ทุบบล็อกด้วยยัง
อะไร อะไร
เชียเซิร์ฟเวอร์อย่า delay สิ มันมาแล้วโอ้ยไปอุดอีกครั้งหนึ่ง
อู้ อูแล้วอูแล้ว
เออสวย
ปิดท้ายด้วยเฟอร์แนนด์
ยี่มึงเดี๋ยวต้องลากมาอีกเอารางมาเพิ่มไปทุบรางเก่าออกให้หมด
เออทุกรางทุกรางเฮ้ยรางเรามีอยู่รางมี17อัน
ใช่ ไม่น่าจะพอเพราะเราต้องต่อออกแล้วก็ดินด้วยเดี๋ยวผมจะคัดช่วงนี้ไปเดี๋ยวผมไปเตรียมของแป๊บนึงนะครับโอเคครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เราก็ได้ทุบรางบางส่วนออกมาแล้วเราก็ได้รางมาประมาณชุดกับอีกหนึ่งอันนะฮะ1 stack กับอีกหนึ่งอันนะฮะซึ่ง รางรถ รางที่จะเชื่อมนะฮะ ห้องขังซอมบี้กับ ฟาร์ม iron golem ไม่ต้องการมากมายขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวรางที่เหลือเดี๋ยวเราจะมาทุบ ภายหลังนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็ไป ลุยกันเลย
ไปลุยกันเลย
ลุยกันเลย
โอ้ยเจ็บตีน
ถ้าเราทำสำเร็จนะฮะ iron golem ก็จะเกิดนะครับ แล้ว
ใช่ถ้าเราไม่สำเร็จ
จังหวะนี้
มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อ่ะฮะ เราก็ดันไปนะฮะ <laughs> นะฮะอีกแล้ว ดันไป โอ้ยโทษครับประทานโทษ
ขอเคลียร์รางก่อนแป๊บนึงเคลียร์รางให้หมดเลยเพราะเดี๋ยวไม่น่าจะลากอะไรมาเพิ่มแล้วนอกจากซอมบี้
ดันไปเลยดันไปเลย โอเคถอยกลับโอเคเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
อะไร
โอ้ย ไม่มีใครวางละ มันถอยกลับแล้ว <laughs> มันถอยกลับแล้ว
เอา
โอ้มืด
โอ้ดีกูกำลังทุบรางอยู่โอม
เฮ้ยอย่าตกนะเว้ย ขอร้อง อย่าตกนะเว้ยเฮ้ย มาเลยครับ อ่ะ โอเคฮะ ต่อมาในนี้ ระวังเตียงก่อนนะครับ ฟุบฟุบ
ตัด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 
นี่ปลอดภัย แล้วก็วางตรงไหนดีวะ ดูเหมือนว่าเราจะเข้าผิดทางแฮะ กระจกได้ยัง
ไม่รู้สิ อะไรนะ
กระจก
กระจกเหรอ เออเดี๋ยวไปดูมัน
ไม่ใช่ทางนี้
มึงเผากระจกไว้เหรอ
ไม่กระจกไม่พอได้ยินไหม
อืมโอ้ย
เบอร์
ขาดแคลนทุกอย่างเลยพวกกูเนี่ย
การแคนอย่างยิ่งใหญ่
กูเหรอขาดแคลนเวลไอสัตว์
<laughs> ก็ละเนาะตกไปนี่
ดีนะยังไม่ดีนะยังไม่ใช่ลาวาข้างล่างน่ะ
ไม่งั้นตายแน่ๆแล้วมันก็ถอยกลับไป ว้าวมาเร็วๆ
เออ เอากระจก กระจก กระจก กระจกไม่พอได้ไงวะเฮียอยากรู้จริง
โอเค เดี๋ยวไปเตรียม ท่อส่งซอมบี้ก่อนนะครับ
เออไปเตรียมก่อนเลยตอนนี้กูขอเตรียมของตัวเองให้เสร็จก่อน
นี่ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะส่งซอมบี้ขึ้นไปครับ
นี่กูตาย
เราก็จะต่อตรงนี้มานะฮะปั๊บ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 เพราะว่าจะเป็นทางท่อส่งขึ้นไปนะ เดี๋ยวซอมบี้มันตายนะครับ
ตรงนี้
เพราะมันใกล้จะเช้าแล้ว
ปุ๋ย
คือผมไม่แน่ใจว่าถ้าซอมบี้เนี่ย วางรางนะครับคือซอมบี้นั่งอยู่ใน Minecraft ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะถูกเผาหรือเปล่านะฮะซึ่ง กันไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ
อืม
มันจะเผาไหมเราก็ไม่แน่ใจว่ะปัน
แต่อย่าเสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวมันตายเอ้ยแต่ถ้ามันจะตายกูก็มีน้ำนะ
ก็ ใช่อ่ะเนาะ
อนาคตกูว่าได้พกน้ำเป็น
โอ้ยน้องเขียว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 
ตอนนี้กูกลัวแบบ สัตว์ถอยถอยถอยมึงรีบถอยเลย
น้องเขียว
ไม่เป็นไรกูมี knockback โอเคมี knockback มี knockback
น้องเขียวมาจากไหน อุ้ยอุ้ย ฟาร์มแล้วก็เลมฟาร์มฟาร์ม
เอามันไปหามึงมันไปหามึงไอ้สัตว์ มากูดิ
เออ
ตายยังวะตายแล้ว
ดีมาก
The True Power Knockback ไงล่ะไอ้เหี้ย
มันขึ้นมาจากบนเนี้ยเนี่ยตรงนี้เลยนี่ มาจากไหนวะ
นี่แหละอย่าลืมสิถ้ามึงไม่ปักท็อตมันก็จะมีมอนตัวอื่นเกิดเช่นกัน
อ๋อจะทุบทำไม
อ้อโทษ โทษทีโทษที
เดี๋ยวเราวางขึ้นไปใช่ไหม
อ่ะไหนๆแล้วพ่อค้ามึงเดิน
ทำยังไงดี
ได้ลาดลำพานน่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยออกไป
เอ้าแมน ไอเชียเดอร์แมนมาขโมยบล็อก
อะ
ไอ้สัส เอาหวัดดีแมวเอาหวัดดีแมวเอาแมวว้าไปแล้ว เอาซอมบี้หาย
โอ้ย โอ้ name tag โอเคจังหวะนี้เราล่าก NPC สำเร็จก่อนแล้วค่อยซอมบี้ดีกว่า เอยปันทำรางซอมบี้เสร็จหน่อย
อะไร
รางซอมบี้เนี่ย ต่อขึ้นไปอ่ะ
รางเหรอโอเค
ไอหลังคา
มีรางอยู่ไปฆ่ามาแล้ว60อัน ส่วนเรื่องกระจกนั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ยังเพิ่ง
ทำทางส่งซอมบี้ก่อนทำทางส่งซอมบี้เดี๋ยวเราไปจัดการ วิลเลเจอร์นะฮะ มันยุ่งยากซะเหลือเกิน
ต่อไปข้างบนนู้นใช่ไหมโอเค อ่ะไซด์โค้งมานิดนึง
ไปทางไหนดีวะ
เหมือนกูกำลังสร้างถนนแล้วนะ
อ่ะ NPC หาย อ๋อนั่นไง นึกว่าดิ
โอ้ยเชี่ย กูนึกว่ากูต้องใส่ name tag NPC อีกแล้วกูติดส้นตีนเลยเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตกนะจ๊ะเดี๋ยวตกนะจ๊ะ
เกือบตายไม่ไหรเหี้ยเกือบตายแบบกูตอนนั้นได้ไม่ไรเหี้ย
เกือบ
กูอนาคตพวกกูได้หยิบถังน้ำไปทุกวันแน่เลย
โอ้ย
มันทึ่งมานี่
มันต้องว่ายน้ำขึ้นไปแบบนี้แล้วมันจะได้รวดเร็วนี่
โอ้ถึงพอดีเลย
โอ้ยหิว
ต่อแบบขั้นเทพจริงๆกู
ประตู
ไปดูอะไร เฮ้ยทุบกระจก ตรงนี้เคลียร์แล้วโอม
แล้วกระจกล่ะ
เรียบร้อยแล้ว กระจกเผาอยู่ไปหยิบได้เลย
โอเคเดี๋ยวเราจะส่งเอ้ย ไปให้หนู คุณครับเร็วๆหน่อยครับ speed ก็ดีฮะ เชิญฮะ
กูแม่งขี้ตกไอ้เหี้ย
เชิญฮะ speed ไหนก็ดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะวางทีละครึ่งจุดนะฮะเพื่อ ความง่ายนะครับไปฮะ เชิญฮะโอ้ยุงกัดตีน เชิญฮะเชิญฮะที่สำหรับคุณอยู่ทางนู้นฮะอย่าทำให้ผมตกนะฮะไม่งั้นผมทุบนะฮะ
เหมือนตอนนั้นน่ะ
คุณอยากรู้ไหมฮะว่าถ้าผมไฟขึ้นผมจะทรมานกับคุณยังไงบ้างนะฮะ เข้าฮะ คุณฮะผม ไอ
ทะเลาะกับ NPC ทำไมมันได้กระจกมันน้อยจังวะ
อ๋อรู้แล้วทำไมมันถึงมีปัญหา
เอา glass pane มาไหน32อันพอไหม
คุณนะแล้วคุณจะย้อนกลับไปทำไมฮะ
32 อันพอป่ะ
โอ้ยผมจะตกนั่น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 
โอ้ยเจ็บตีน
โอ้นี่มัน ไม่ โอเค เลย ไปฮะไปฮะคุณฮะเชิญฮะ เข้าไปเร็วๆไม่มีระบบสุดๆซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีสมาธินะเพราะว่ายุงกัดตีนนะครับ
เดินเลยฮะ
ไปฮะไป
ยุงกัดตีน
ไปฮะโอเคฮะเชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะ ดีมากครับดีมากดีมากเก่งมากครับ คุณฮะ
กูกระจกมาแล้ว32อันน่าจะเพียงพอ
โอเคฮะเก่งมาก โอ้ย อ๋อตรงนี้ใช่ไหม เออโอ้ย
มึงไหวไหมน่ะตรงนู้นอ่ะ
บราโว
มึงไหวไหมน่ะ
เข้าไปฮะไม่ใช่ฮะ
เอากูกันอัวดูจากสภาพไม่ปลอดภัยอ่ะ
เอ้ย
กลัวบล็อกวะบังไว้ดีกว่าเลยสภาพมันไม่น่าปลอดภัย ขอลงน้ำแป๊บ
มา จัดมาส่งมาโอเคสวยเก่งมาก
กูขวางไว้แล้ว
ไปฮะ ไปฮะดีมากฮะเก่งมากฮะ เออ
ว่าจะขึ้นได้
โอ้ขอกระจกหน่อย
กระจกเหรอ เดี๋ยวกูจะขึ้นไปข้างบน
ขึ้นตามน้ำลงมาตามน้ำมาตามน้ำมา
โอเคโอเค
แล้วก็ลงมาข้างล่างก็ได้ โอ้ยุงกัดตีน
ขึ้นมาแล้ว กระจกเอี่ย
อุ้ยอุ้ย
เย้ ไอ้สัตว์ โอ้ยกูไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
มึงลงดีๆเด้
ก็มึงขวางไม่พอดีเลยอ่ะ อ่ะกระจก
มา
เฮ้ยเหี้ย
ออกไป
แตกนี่กัน
เดี๋ยวดันตก
ไป
เดี๋ยวมันจะมีปัญหาระยะยาว
เออ
อ่าฮะ ทุบบล็อกนี้ออกนะฮะ ไม่ใช่ furnace โอเค
เหมือน เหมือนนั้นอีกแล้วผมได้บอกอะไรอะไรก็กู
มาเฟิร์บ หนึ่งสอง มันก็ยังเข้าออกได้อยู่ดีนะ
เพราะฉะนั้นใช้ดีมึงทำบล็อกอุดไปได้เลย พวกกระจกอะ
สวยออกแล้ว เหลือ
โอเคนะ
ตัว นี้ ใช่ไหม แล้วก็ตัว ปึ๊บ จากนั้นก็ professional ล้างก็ไม่ทำไมรถมันอยู่ตรง
ต่อมาตรงนี้
รถมันตรงขอบหน้าต่าง ช่างมันเถอะฮะเพราะว่าผม
วัด
ไม่เป็นไรมาครับเดี๋ยวค่อยคราฟใหม่
โอเคกูวางน้ำแบ็คน้ำมิ่งหน่อย
มาครับเดี๋ยวค่อยคราฟใหม่ก็ได้ฮะเสร็จสมบูรณ์เหลือแต่ซอมบี้สินะ
ซึ่งต้องรอมืดเพราะอะไรมัน despawn
ใช่
ไม่
แล้วผมจะทุบบล็อกทำไม
ต่อมา
ปันต่อรางซอมบี้มาถึงไหนละ
ต่อได้หนึ่งทางแล้วตอนนี้กำลังต่อทางนี้
ต่อขึ้นมาข้างบนเลย เนี่ยเข้ามาต่อราง ABC เลยปัน
โอเค
อ่ะฮะ เขาเรียกว่ารถไฟอะไรนะสายเชื่อมอะไรวะ
สายเชื่อม
แล้ว connect line connect line
สายมุ เดี๋ยวนะกูจะทำยังไงดีไม่รู้
อ่ะฮะ
MIT Water โชว์มาหนึ่งดอก
ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเตรียม name tag โอเคตรงนี้เราต้องทุบออกไปเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้
เนมที่กู name tag อยู่ที่กูนะ
โอเค เดี๋ยวเราก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วฟาร์ม
รางรถไฟบ้าบอ
นิดเดียว
บ้าบออะไร นี่มันรางรถไฟบ้าบออะไร อ่ะ
ตรงนี้กันอ่ะ
ต่อขึ้นอีกทาง
ไม่
แล้วลองต่อดูปึ๊บ
อ่ะแล้วก็
มึงทุบรางต่อกัน
แล้วก็วางตรงนี้นะฮะแล้วก็
ให้มัน
อย่างนี้
ต่อสิลูก ชีวิตช่างน่าว้าวรางขาดแป๊บนึงนะ
ใกล้มืดยัง
เพิ่งตอนเช้าเองมั้ง
โอ้ ใช่เหรอ
น่าจะมืดแล้วใกล้มืดแล้วมั้งไม่แน่ใจ
โอเคได้เวลาละ
วางรางสักทีอะไรของกูเนี่ย อ่ะแล้วก็อ้อมนิดนึง
Pickaxe ทุบเลยนะเพราะเรา สร้างรางเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้คือรางรถไฟลกบ้านลกเมืองเนี่ย
<chuckles>
ปึ๊บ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 
โอ้สิ่งก่อสร้างบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ย
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้พัง pickaxe พังมันมีเหล็กที่ตัวปะ
ไม่มี
โอเคตอนนี้เราต้องไปเอาอ๋อมันก็ใกล้เสร็จแล้วนี่เราทุบหมดแล้วนี่
เออใกล้แล้ว
ใช้มือแล้วกันฮะ
ว่ายรางขาด
ตอนนี้เราก็รอกลางคืนอย่างเดียวตอนนี้รางก็ตกรางรถไฟก็ตกลงไปด้านล่างแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่
ให้มัน โอ้
ไม่ดี
น่าอุบาท
แล้วผมก็ขี้เกียจเก็บด้วยคือความขี้เกียจมันจะมาครอบคลุมอะไรตอนนี้วะ
ขี้เกียจทุกอย่างเลยมึงอะกูด้วย
แปลกเนาะ Minecraft Logic ใช้มือทุบรางรถไฟได้ ซึ่งในชีวิตจริงนั้นมือหัก
ไม่
แต่ใน Minecraft ไม่
มือหัก มือหักก่อน
Minecraft ทำได้กว่านั้นมากกว่านั้น
โอ้กูทำได้ไงวะเหี้ย
มันตกตรงไหนวะรางรถไฟ
ฮึบ
นี่ไง น่าจะหมดแล้วเนาะไม่น่ามีอะไรแล้ว หมดแล้วป่ะข้างล่างมีอะไรไหมอะ ฮะ ข้างล่าง เดี๋ยวไปเช็คดูก่อนฮะเพื่อความแน่ใจ ไม่มีนะโอเคไม่มี ปลอดภัยนะปลอดภัย เหลือซอมบี้อย่างเดียวใช่ไหมใกล้มือแล้วใกล้มือแล้วสวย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 
โอเค ใช้มือละ
สวยเราจะลาก นะฮะมาโอ้ปลาหมึกตาย
มือมันเกยตื้นใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละ นั่นเคยตื้นตายโอ้ drop หมึกด้วย
เออตอบอิงแสกด้วยเหรอ
อือฮึ เอ็งแสกอ่ะ เอามาทำอะไรก็ไม่รู้
วี
เพื่อ
น้ำตก เกมที่สามารถสร้างน้ำตกได้เป็นเกม
น้ำตก handmade เหรอ
Minecraft เป็นเกมที่สุดยอดนะฮะ
ถอยกลับไปก่อนเดี๋ยวรอให้มันเกิด ค
MLG Water ในน้ำเฮ้ยเหี้ยอะไรไม่รู้
ือเมื่อก่อนนะผู้ชม The End นะใช่ไหม
อ่า
เมื่อก่อนคือจบแล้วจบเลยเว้ยเวอร์ชันเก่าๆอ่ะถ้าท่านผู้ชมเคยเล่นนะครับแต่เวอร์ชันใหม่ไม่
ไม่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง คือ เวอร์ชันใหม่มันสามารถไปอะไรบ้างนะ End City ป่ะไปตามหาปีกอีเลท่านะบางคนคือแบบ
End City ใช่
ไป The End ก่อนเลยแบบไม่รออะไรอ่ะแบบเพื่อที่จะเอาปีกอีเลท่าเพราะว่ามันสะดวกสบายนะแต่คือเรา
ใช่
ที่พวกผมอ่ะยังไม่ไป The End ก่อนเพราะว่าเพื่อให้เกิดความ
ขี้เกียจ
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> เพื่อให้เกิดความ intense นะฮะแบบแบบจบแล้วจบเลยอะประมาณนั้นนะ โอ้จะเกิดก็เกิดจะไม่เกิดก็ไม่เกิดเนาะ
ซอมบี้อยู่ไหน พอจะเกิดมันก็เกิดเต็มเลย กูเอา creeper ไปได้ไงวะ
ไหนวะ
<laughs> creeper
เออเนาะน่าจะเอา creeper มาแทนซอมบี้มันหาง่ายดี
แต่ปัญหาคือตู้มฟาร์มพังไอ้สัส
ไม่มีกูต้องการ
ต้องการการตกเจอแล้ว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 
ซอมบี้ ต้องการซอมบี้แต่นี่ไม่ใช่ซอมบี้
เจอแล้วเจอแล้วเจอซอมบี้ของแท้แล้ว
เฮ้ย
จัดการมันไม่ต้องเอามันมา
กูต้องการซอมบี้แต่นี่ไม่ใช่ซอมบี้ นั่นจบ
นั่นไง
งานบึ้มบึ้มเลย
เละ
บึ้มเลยไหมล่ะ เฮ้ย
เดี๋ยว เตรียมแท็กด้วย
เซิร์ฟเวอร์มัน delay ท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะเมื่อกี้เพราะว่าแบบ creeper มัน กระตุกบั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 กไงไม่รู้นะ
เร็วรีบมา
ลุยเลย โอ้ยหมูจ๋า
อย่าเพิ่งฆ่าหมูหาซอมบี้ก่อนได้มาแล้วตัวหนึ่ง
ตอนนี้
อ่ะกูแปะ name tag ให้ด้วย ไอสัตว์แปะสิวะแปะ โอ้ย
<laughs> โอ้ โอ้กูจะซอมบี้อีกหนึ่งตัว นั่นไงยืนเขียวโดเลย
ไหนวะ
นั่นอะเขียวอะเขียวไม่ใช่เขียวเข้มนะซอมบี้คือจะเขียวเข้มไว้แต่เขียวอ่อนเขียวจ้าดๆหน่อย
ให้กูแปะ name tag
มันก็แปะไปดี
โอ้
กลัวอะไรวะ
เอาเลยนะแปะเดียน แปะสิลูก แม่งกูไปแปะในนั้นก็ได้วะ
ซอมบี้จ๋า ซอมบี้จ๋า
เฮ้ยอุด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 ลงไปลงไป
เว้อไม่
อ่ะ
อยากเจอน้องตันน้องตันน่ะน้องตันน้อง
ไอสัตว์รอมานี่ รอมานี่ อุด อุด
โอ้โห โอ้โห
อุด
กูเจอแต่อะไรเนี่ย
เออ เจออะไรเจออะไรบ้าง
กูเจอน้องเขียวกับ skeleton เฮ้ยมันกำลังตีกันป่ะเฮ้ยไม่เว้ยโอเคโชคดีไป
ทำไมกูแปะ name tag ไม่ได้
ทำไมอะ
ไม่ได้อะทำไมกูแปะไม่ได้วะ แปะสิลูกแปะ
เวอร์ชัน
แปะ
มาเอามาให้กูเอามาให้กู
แปะ name tag อ่ะไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ปัดไปล่าซอมบี้มา
กูล่ามาแล้วกูล่ามาแล้วตัวหนึ่งแต่ปัญหาคือทำไมกูจะแปะ
ไม่อีกตัวหนึ่งอะ
name tag ไม่ได้
เอา name tag มา name tag มา
เอาไป
มันถึงแปะไม่ได้ ตั้งชื่อยังไอสัตว์ยังไม่ได้ตั้งชื่อที
เมื่อไหร่วะ
เอามาเอามา
ต้องใช้อะไร
เอา name tag มา
เอาไปอีกอันหนึ่ง
มา มึงเป็นคนไปล่ามามึงเป็นคนไปล่ามา ผู้ชมเห็นไหมว่า name tag มันยังไม่ได้ตั้งชื่อดีครับ แล้วมันจะแปะได้ยังไง เออเหนื่อยโอเคไปล่ามานะปัน
เอล
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เอ็นวิวป่ะลองดู
เอาดีวะซอมไม่ โอ้ยพิมพ์ยาก
มึงไม่ต้องคิดชื่อไอ้สัตว์เร็ว
โอเคโอเคโอเค โน หนึ่งอ่ะฮะได้โนหนึ่งโอเคแล้วก็ต่อไปโนสอง <laughs> หมายเลข
ๆเออดี
ที่สอง มา ดีมากเวลกู <laughs> ซอมบี้หมายเลขหนึ่งกับซอมบี้หมายเลขสองว้าว
รีบมาเร็วก่อนที่มันจะ despawn กูเฝ้ามันอยู่
แล้วอีกตัวหนึ่งอะแล้วมึงไม่ลาอีกตัวหนึ่งมา
ลากมาอยู่
โอเคแล้วมึงบอกมึงเฝ้าไม่อยู่
ไอ้สัตว์กูโดนตีเข้ามานี่เข้ามานี่ อุด เร็วรีบมา
โอ้ย
เร็ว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  กูเห็นมันปุยปุยยำมันอยู่ในเหี้ยเร็วเร็ว
หมายเลขหนึ่ง หมายเลขตรงไหนตั้งชื่อแล้วตัวนี้หมายเลขสอง เยี่ยมเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ฮัลโหลได้ไหม
อ่ะ ได้ยินเฮ้ยจะแดกตับกู
ต่อไปก็วางราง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 
วางรางต่อไปข้างบนตอนเนี้ย
เอาตอนนี้มึงวางรางแล้วใช่ไหม อะไรเนี่ย
วางรางข้างบน
โอเคเดี๋ยวนะ
ให้มันเชื่อมกันเลย
โอ้ยไม่มี pickaxe นี่มันลำบาก
เอาเร็ว
เดี๋ยวต้องให้ซอมบี้ล่อซอมบี้ออกมา
มา
แล้วเดี๋ยวทีนี้เราก็จะต่อขึ้นไปใช่ไหมโอเค
อ่ะต่อกันมา
โอ้ย
มีไมค์คลาสป่ะโอมอีกอันหนึ่งอ่ะ
สองอันอ่ะ
อ่ะ โอ้ยเยอะเกิน กูมีอีกอันหนึ่ง
เอา อ๋อเดี๋ยวทำ Minecraft with Finance เราจะไปฝั่งไหนก่อนดีฝั่งนู้นดีกว่า
ฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายก่อน
อ่าฮะ
นี่ไปฝั่งขวา มาเริ่มเลยไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
อ่ะ
กันเช้ามันก็จะเช้าแล้วมั้งเดี๋ยวกันก่อน เดี๋ยวตาย
อีกตัวหนึ่งอยู่โอเค
เดี๋ยวซอมบี้แม่งตาย โอ้ย
ซอมบี้ตายเอาเร็วจะเริ่มยัง
เริ่มเลยเริ่มเลย วาง
มา ขุดรางปึ๊บก็
มึงจะขุดรางทำไมขุดรางเพื่อ
เดี๋ยวใจเย็น ปึ๊บแปะ นั่ง perfect
ตัวที่สอง
อ่ะอีกตัวหนึงมาออกมาดิ
มึงกันไว้ก่อน
ออกมา
มึง
กันไว้ก่อน กันไว้ก่อนไว้ก่อนเออ ไอสัตว์มันกันทำไมอย่างนั้นนะ
โอ้มันจะเช้าแล้วไม่นะ ไม่นะจะเช้าแล้ว
มันจะโดนเผาตายไหมเนี่ยอ้อย
กูกลัวว่ามันจะโดนเผาตาย
เร็ว
มันจะโดนเผาไหม เอาไงดี
ลองดูก่อนไหมถ้าไม่ไหวก็กลับนั่นแหละ
ฮะ ขอมาครับไฟแนนซ์อีกหนึ่งเอ้ยขอมาคัสอีกหนึ่ง
อ่ะไม่คาร์ดเอาไป
ทันปะวะทันปะวะทันปะวะ มึงวางรางครบแล้วใช่ไหม
อ่ะวางเราครบแล้ว ไอ้เหี้ยมันยังเสือตีกูอีก
มึงจะเข้า
ได้ว่ะไม่โดนเผาไม่โดนเผาไม่โดนเผา
ไปดู ไปเร็ว มันเข้าไปแล้วใช่ไหม
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
สวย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 
ทุบ โอเคเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่ง เตรียมรางเตรียมรางเตรียมรางด่วนๆ
นะ
ตอนนี้เอาไอ้บ้านี่ออกไปแล้วก็เตรียม
ขุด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  ขวามือ ขวามือไอ้สัตว์ไปขวามือ
เดินมา แล้วเอา
ต่อเรียบร้อย
แล้วมาครับวิเฟอร์แนนซ์นะ
อยู่แป๊บนึงปึ๊บ ป้าบป้าบได้แล้ว อยู่ไหนเอาไป
เอามาไอ้หนู ขึ้นมา มาขึ้นมา มาเซ มา
แล้วโกเลมเกิดแล้ว let's go